อันนี้แหละเมื่อเช้าได้ปลานิล
ปลาหยัง
นี่หมูเสา
โอ้
โอ้ ตัวนี้หลาย
หลาย
ปลาแต่ปลาบูนี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สระเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งพี่น้อง ไส้ดักกุ้งเนาะ โอ้ นั่น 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 นั่น
โอ้ แก้ว แก้วพริก
เหยื่อใส่อีหยังแน่ล่ะพี่นั่น
อาหารปลาดุกกับรำ
อาหารปลาดุกกับฮำพี่น้อง ง่ายๆ กินง่ายๆ เกือบเต็มแก้วพี่น้อง โยนปั๊บ จักโมงแล้วมายามอีกนี่
เช้ายามตอนเย็น
ว้า มันยามง่ายกระดอพี่น้อง ดึงขวกขวกขวกขึ้นมาโลด
ขอนมาหม่องเดียว
ขอนมาแจๆ หม่องเดียว แก้วตักปั๊บโลด
ทำคลิป ได้
ตอนที่ปนอยู่
โยนตัวม เหยื่อก็บ่ได้เปลี่ยนหยัง
ขายอยู่
ขายไหม
แก้วละ 40 บาท เอาอีก แก้วยาวไม่ใช่แก้วสั้น
แก้วยาว แก้วยาว
แก้ว
แก้วกินเบียร์นะ
แก้วกินเบียร์นู่น
เออ แก้วกินเหล้าเด้อ
นี่ นี่ใส่พูนแก้วนี่มันเคยได้น้อยมันนี่
โอ้ แก้วยาว บ่แม่นแก้วสั้น
คิดว่าแก้วน้อยๆ
บ่แม่นแก้วกะปิ แก้วยาว
แก้วกะปิ แก้วน้อย เช้าขายหมดอยู่เช้า
มันบ่พอกันดอกกุ้ง
อู้ คนหาซื้อหลาย แก้วมันก็ได้จังหลาย
หลายอ่ะ
หึ ปลาหยังล่ะ มีจักหลังล่ะ พอ 10 หลังบ่
17 แม่นบ่ ข่อยนับได้อยู่ 17 นี่
10 กว่าหลัง
นับแต่นั่นเสือกก็บ่แห้ง
เออ สั่งทางเฟซ ครับ
สั่งเอา ย่ามีเฟซ
มาช้าไปสั่งแล้วสั่งทีเดียวจบ อู้ ปลาวะ
ปลาหยัง
บ่แม่น
บ่แม่น ยามไหนบ่มีผิดหวังพี่น้อง ได้ละครึ่งแก้ว ครึ่งแก้ว
เมื่อวานได้หลาย วานเนี่ยเต็มแก้วก็มี ที่จะเปลี่ยนที่ใหม่ๆ มันหิวอะมันจะมากินอีก
ต้องเปลี่ยนที่บ่อยๆ ใช่ไหมพี่
ซื้อทีเดียวแล้วเลย
ตามนี่มัน
มันโดดขึ้น มันยัง
หัวหารมันลอยมามันกันนี่เนาะ
ลำมันลอยขึ้นมาเมื่อกี้บน
โอ้ตัวนี้เขาทาเลยพี่น้อง ใสติ้งเลยพุ่นนะกุ้งน้อยๆกุ้งฝอยพี่น้องมึง ปลาบูมันเขามากินนั่น
ปลาบูได้วันหนึ่งที่ก็5 ตัว3 ตัว
น้ำเสามันสิได้หลาย
เมื่อเช้าได้6 ตัว
หลังละสองก็มี เฮ็ดก็ง่ายเฮ็ดหยังก็ง่าย
โยน ตาม ง่ายปัญญา โอ้ยข้างหลังพี่นะมันขึ้นมาอยู่ข้างหลังอ่ะพี่
กำลังสิเข้า
ถ้ามีหูอยู่ข้างหลังก็สิเขาทาเนาะ แม่นเนาะ
หูถึง
ง่ายง่ายหากินง่ายเลยว่า
แต่ละแปดหูอย่างเดียวเลยตัวนี้ สร้างให้ว่า12มามึง มันคนละราคากันนี่
คนละราคา
ราคา แต่มันก็พอแล้ว
แต่นี่ก็เหลือเฟือเลย
หยุด
ที่ละ วันนี้คือเครื่องแก้ว
เครื่องแก้ว
ใหญ่ๆที่ละเต็มแก้ว
เครื่องแก้ว
ยามเช้ายามแลง มันเป็นตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่น้ำเลิกกุ้งตัวใหญ่บ่ น้องพี่รอ น้ำมันเลิกกุ้งตัวใหญ่เนาะ
เพราะว่ากลางวันมันลงลึก
เหรอ
มันขึ้นมันยังเข้าฟัง
พี่หน่อยว่าพี่น้องว่าได้มันได้น้อยๆเลยพี่น้อง มันเสียในน้ำมันสิเด่น
แก้ว
เออ ต้วม
อันนี้แหละเมื่อเช้าได้เป็น
ไปยัง
นี่หมูเสา
โอ้
โอ้ตัวนี้ได้หลายอยู่
หลาย
ก็ใส่จมไม่ตายก็ไม่ตายนะกุ้งยอม
โอ้ยบ่ตายง่าย
อะไรจมน้ำบ่ตายเนาะ
ดิ้นแนวๆเลย
ขึ้นมาโดดอยู่ มันให้ลอย
ใบไม้หลาย
ได้ทุกอัน
ได้ทุกอันไม่ผิดหวังเนาะ
ซึ่งก็ไม่ได้ให้โดนปลาบูเท่าไหร่
ปลาบ่
มีปลา โอ้อาหารหมดเลย
อาหารหมด
มันก็เขาคือเก่า
เข้าเขา
มันก็ต้องมีโอ้ยคำว่าเป็นเต็มเกี่ยวหมดตัวนี้
มันอาหารหมดเลย
อาหารหมด
เห็นหมูเขาก็ดิ มันมีอย่างไรแค่หัวอาหารปลาดุกกับห้ำเท่านั้นผสมกันแม่นเลยเป็นบ่
ครับ
บ่มีเทคหยังพิเศษเทคนิคพิเศษอีกตัว
บอกนี่เลยครับ
นี่แค่โยนมันตรงๆอยู่นะ
เทคนิคก็โยนมันตรงๆเลยติ ว่าแต่มันตั้งอยู่แม่นบ่มามันก็ตั้งอายุบ่ได้ละ
ลำ
ที่ห้ำพี่น้อง
อาหารปลาดุกใส่กำนี้แหละ
ใส่ตรงนี้
แล้วก็ลำกำนึง
ห้ำใส่
กำใหญ่ๆกำนึง
อ๋อ
อันนี้นะครับ
เท่านี้ละมัดเลย
มัดเลยมัด
เอ้ยมัดจุ่มแม่นเลยอันนี้
มัดจุ่มข้างในเลย
นี่แหละเทคนิค มีเสือกอยู่ข้างในไปมัดเสือกอยู่ข้างในโดดเสือกนั่นว่าเฮ็ดเอาให้มันมีของมันนี่
มีที่มัดตรงกลางอยู่แล้วก็ใส่เชือกฟางมัด
แม่น
แค่นี้เสร็จแล้วนี่
นั่นเสร็จแล้วโอ้ยมันกินง่ายเนาะ
ไปโยนให้จมลงไป
นั่นละมันถือขวดตัวพี่
กดไป
อืม
หลายแท้
เข้าท่าตัวละเนาะ
อันนั้นซื้อมาเหรอครับผม
ครับซื้อเอา
อันละกี่บาทครับแบบ
150 บาท
150
ซื้อกันได้มีขาย เออว่ะคนนี้ใครคิด
เนาะปลาตัวนั้น ปลาหยังนั่น ปลาบูอ่ะ
ของทางเลยเนาะ
ปลาบูกับป้า
ปลาพี่น้อง
ปลาบู ปลานิ่น ปลานิ่น
รู้ปลานิ่นหน่อยเอา เบิ่งเลยพี่น้อง
บ้านนะ
เข้าไปกินกุ้งหมดเลย
พี่น้อง มีตะกุ้งเลยพี่น้อง
หมดละ
อืม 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 ขายคานี่เลยพี่น้อง ขึ้นมาจากสระมันขายเลย
หยอกๆ ลงได้ไหม หยอกๆ ลงได้ไหม พูนแก้วเนาะ
เอามือกดลงที เออ พูนมาไหน โอ้ โจโก้เลย เอา นั่นละ มื้อแลงนี่ พอบ่แก้วเดียว บ่พอ
บ่พอดอก เอามาอีก
เอาอีกแก้วหนึ่ง
ทั้งหมดเลย 100
<laughs>
โอ้ เราบ่ขายดอก 100
เราจะประกอบดีเลย
บ่ต่ำกว่า 200 เด้อนี่ นั่นละ เอาตีถุงพูนโจโก้เลยนั่น นั่นละพี่น้อง
แต่ละเงินจ่ายที่นี่ โอ้ย
ซื้อง่ายขายคล่อง